สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรานะคะจะมานำเสนอหัวข้อเกี่ยวกับศิลปะและวัฒนธรรมตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดในเรื่องของวัดนิรนามที่ตั้งอยู่ในอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแผนที่ระยะทางในการเดินทางนะคะ ใช้เวลาทั้งหมด เจ็ด นาที ระยะทาง เจ็ดจุดสอง กิโลเมตรค่ะ
อุทยานพระพุทธศาสนานี้ตั้งอยู่ที่ตำบลทุ่งใหญ่ อำเภอทุ่งใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช หรืออีกชื่อที่คนเขาเรียกกันคือ วัดนิรนาม เป็นสถานที่กำลังก่อสร้างและยังสร้างไม่เสร็จสมบูรณ์ แต่กลับมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมความสวยงามไม่เหมือนใครกันนี้อย่างไม่ขาดสาย และแน่นอนว่าเป็นที่ถูกใจของนักถ่ายภาพเช่นกันค่ะ ภายในอุทยานพระพุทธศาสนาจะมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่กลางลานกว้าง เรียงเป็นแถว ทั้งองค์พระสีขาว สีทอง และแบบปูนเปลือยที่ยังสร้างไม่เสร็จ ทำให้จุดนี้แหละ ที่กลายเป็นภาพแปลกตา แต่กลับมีความสวยแบบอันซีนสุดๆ แบบที่วัดไหนก็ไม่มี โดยเฉพาะในช่วงพระอาทิตย์ตกดิน ที่จะเห็นฉากหลังเป็นแสงหลากสี และทำให้สวยอันซีนมากขึ้นไปอีกค่ะ แม้ว่าที่นี่ไม่ได้เป็นวัดสีทองในแบบที่เราเห็นกันมาตั้งแต่จำความได้ แต่ความสวยแปลกแบบนี้ก็ยังคงเป็นวัดในแบบใหม่ๆ ให้เราได้เห็นกันค่ะ แม้ที่นี่จะถูกเรียกว่าวัดนิรนาม แต่ในความเป็นจริงกลับกลายเป็นอีกสถานที่ที่ผู้คนไปเยือนกันอย่างน่าแปลกใจ เพียงแค่ได้มองภาพของพระพุทธรูปกับแสงที่พาดผ่านบนท้องฟ้าในยามเย็น ก็ทำให้ใครๆที่มาเยือนอุทยานพระพุทธศาสนาต่างก็หลงไปตามๆกันค่ะ
ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวตามศิลปะและวัฒนธรรมนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ ไว้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ